เคล็ดลับการบริกรรมภาวนา โดยหลวงพ่อพุธฐานิโย ใจคนเรามันวุ่น เพราะมันคิดไม่หยุด หลวงพ่อพุธท่านได้กล่าวไว้ว่า คิดมากก็ทุกข์มาก คิดน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่คิดก็ไม่ทุกข์ แล้วเราจะหยุดความคิดได้อย่างไร คำตอบก็อยู่ที่การภาวนา แค่ท่องคำสั้นๆ อย่างพุทโธ แล้วมีสติรู้ใจ เมื่อใจของเราเริ่มนิ่งแล้ว เราก็จะสามารถพิจารณา เห็นอะไรชัดเจนขึ้นมาได้ครับ สำหรับในคลิปนี้ ขอเสนอเคล็ดลับการบริกรรมภาวนา โดยหลวงพ่อพุธฐานิโย ซึ่งหลวงพ่อพุธท่านจะสอนถึงการทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ เพื่อเป็นพื้นฐานสู่ปัญญา เรามารับฟังกันครับการบริกรรมภาวนา เป็นอุบายวิธีปฏิบัติ ตามแบบสมถกรรมฐาน การบริกรรมภาวนานั้นมีด้วยกันหลายแบบหลายอย่าง บางท่านก็สอนให้ภาวนาพุทโธ บางท่านก็สอนให้ภาวนายุบหนอพองหนอ บางท่านก็สอนให้ภาวนาสัมมาอรหัง ทั้งสามแบบนี้เป็นสิ่งที่พุทธบริษัทมีความข้องใจแต่ความจริงทั้งสามแบบนี้ ภาวนาแล้วจุดมุ่งหมายก็เพื่อมุ่งให้จิตสงบ เป็นสมาธิ มีสติปัญญา สามารถที่จะพิจารณาสภาวธรรม ให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงของกฎธรรมชาติ ผลลัพธ์ก็ไปลงสู่จุดเดียวกัน ใครภาวนาก็อาศัยหลักการวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาดังนั้นเราจะบริกรรมภาวนาคำบาลีบทใดบทหนึ่ง หรือจะบริกรรมภาวนาคำไทยเราก็ได้ ไม่จำกัด จะเป็นคำอะไรก็ได้ พุทโธธัมโมสังโฆยุบหนอพองหนอสัมมาอรหัง หรือหากว่าจิตใจไปติดอยู่กับหลานน้อยๆคนหนึ่ง นึกถึงชื่อไอ้หนูมันมาบริกรรมภาวนาก็ได้ เป็นห่วงบ้านก็เอาเรื่องบ้านมาบริกรรมภาวนาก็ได้เพราะอะไรที่เรารักเราชอบเราติดอยู่แล้ว มันเป็นอุบายให้จิตเราติดเร็วขึ้น ในชั้นต้น เราหาอุบายที่จะผูกจิต ให้ติดอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใด อย่างเหนียวแน่นเสียก่อน เมื่อจิตของเราไปติดกับสิ่งนั้นอย่างเหนียวแน่น จดจ้องอยู่กับสิ่งนั้น ความสนใจในสิ่งอื่น ก็เป็นอันว่าเลิกละไป เมื่อจิตไปติดอยู่เพียงสิ่งเดียว ความเบาใจจะมีไหม แตกต่างกับการที่จะไปยึดอยู่กับหลายๆสิ่งหรือไม่ การบริกรรมภาวนาเป็นการฝึกหัดจิตของเรา ให้มีความคิด เพราะบริกรรมภาวนาเป็นความคิดที่เราหามาป้อนให้แก่จิตของเรา แล้วก็มีสติกำหนดจิต นึกบริกรรมภาวนาอยู่กับคำบริกรรมนั้นๆ ตามที่ตนถนัด เมื่อมีการบริกรรมภาวนา ทำให้จิตมีอารมณ์สิ่งรู้ สติมีสิ่งระลึก ในตอนต้นๆเราตั้งใจ นึกบริกรรมภาวนาแต่ในใจ บริกรรมภาวนาไป จนกระทั่งจิตของเรา นึกบริกรรมภาวนาเอง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ในขณะที่เรานึกบริกรรมภาวนาอยู่ หน้าที่ของเรามีเพียงตั้งใจ บริกรรมภาวนา กับให้มีสติรู้อยู่ที่บริกรรมภาวนานั้น การตั้งใจภาวนาเป็นองค์วิตก ที่เราตั้งใจนึก ความตั้งใจมีสติกำหนดรู้ อยู่ที่บริกรรมภาวนากับจิตได้ชื่อว่าวิจาร โดยความตั้งใจนักภาวนา มีหน้าที่เพียงแค่ ตั้งใจนึกบริกรรมภาวนาเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะบีบบังคับ ข่มขี่ให้จิตเกิดความสงบและเกิดความรู้ ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะบังคับกดขี่ ให้จิตเกิดความสงบ เป็นกิริยาแห่งความอยาก คืออยากให้จิตมันสงบ อยากให้จิตมันเกิดความรู้ เมื่อเรามาปฏิบัติด้วยความอยาก จิตของเราจะสงบได้อย่างไร เพราะความอยากเป็นตัวกิเลสที่คอยปิดกั้น ดังนั้น นักภาวนาควรจะได้ทำจิตของตนเองเพียงแค่นึกคำภาวนา และมีสติรู้อยู่กับคำบริกรรมภาวนาเท่านั้น เรื่องความสงบหรือไม่สงบ ให้เป็นเรื่องของจิตเอง อย่าไปบังคับ จิตจะรู้หรือไม่รู้ให้เป็นเรื่องของจิตเอง อย่าไปบังคับข่มขี่ โดยธรรมชาติของจิต เมื่อมีอารมณ์สิ่งรู้ สติมีสิ่งระลึก ผู้บริกรรมภาวนาตั้งใจบริกรรมให้มากๆทำให้มากๆทำจนคล่องตัวทำจนชำนิชำนาญ ทำจนกระทั่งจิตของเรามีความเป็นเองโดยธรรมชาติ คือจิตนึกบริกรรมภาวนาเอง โดยไม่ได้ตั้งใจ และสติก็รู้อยู่ที่บริกรรมภาวนานั้นโดยอัตโนมัติ เมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้ภาวนาจะได้องค์ฌานที่หนึ่ง กับองค์ฌานที่สอง เมื่อจิตมีองค์ฌานที่หนึ่งองค์ฌานที่สอง นึกบริกรรมภาวนาเอง สติรู้อยู่เอง ย่อมเกิดมีปิติ เมื่อเกิดมีปิติขึ้นมาแล้ว ความสุขเราไม่ปรารถนาก็เกิดมีขึ้น เพราะความสุขเป็นผลที่เกิดจากปิติ เมื่อจิตของนักภาวนามีปิติ และความสุขเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง จิตย่อมบ่ายหน้าสู่ความสงบ ความสงบสบายที่จิตเกิดปิติ เป็นอาการที่จิตนักภาวนากำลังดื่มรสพระสัทธรรม ขอย้ำอาการของปิติที่เกิดขึ้นกับนักภาวนา นักภาวนาบางท่านเมื่อปิติเกิดขึ้น ทำให้กายสั่น ทำให้กายโยกโคลง ทำให้ขนหัวลุกชูชัน ทำให้รู้สึกซาบซ่านไปทั่วกาย รู้สึกคล้ายกับตัวลอยอยู่บนอากาศ รู้สึกว่าตัวใหญ่พองขึ้น รู้สึกว่าตัวเล็กลง เกิดความสว่างขึ้นมา รู้สึกว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหายไป รู้สึกว่ามีความร้อนเกิดขึ้น ทำให้น้ำตาไหล ทำให้หัวเราะ ทำให้ร้องไห้ ทำให้กายเบา ทำให้จิตเบา ทำให้กายสงบ ทำให้จิตสงบ นี่คืออาการแห่งปิติ ซึ่งนักภาวนาจะต้องสังเกตให้ดี เมื่อปิติบังเกิดขึ้นแล้ว บางครั้งนักภาวนาจะหยุดบริกรรมภาวนา บางครั้งก็ยังไม่หยุด ยังนึกคำบริกรรมภาวนาอยู่ บริกรรมภาวนาจะหยุดหรือไม่หยุดไม่ใช่เรื่องสำคัญ ถ้าบริกรรมภาวนาหยุดไป แต่จิตมีปิติ มีความสุข ไม่ต้องไปนึกถึงบริกรรมภาวนาอีก กำหนดรู้จิตของตัวเอง อย่าให้มีความคิดอันใดเกิดขึ้นมาแทรกแซง อย่าตั้งใจคิดอะไรขึ้นมาในขณะจิตว่างอยู่ แต่ถ้าจิตของท่านผู้ภาวนาเกิดว่างลง ว่างอยู่ชั่วครู่หนึ่ง แล้วความคิดเกิดขึ้น เรารู้สึกว่า จิตอยู่ในความสงบ ดื่มรสปิติและความสุขอย่างเต็มที่ ก็ปล่อยให้จิตคิดไป แล้วรู้ตามความคิด คล้ายๆกับว่าเรารู้อยู่ในที อย่าให้ความตั้งใจบังเกิดขึ้น หรืออย่าไปนึกว่าเราจะตั้งใจดูความคิด เมื่อความคิดเกิดขึ้นให้ดูอยู่ในที อย่าให้สภาพจิตเปลี่ยน ให้ประคองจิตเอาไว้ รู้อยู่ที่ตัวผู้รู้ รู้อยู่ที่ความว่าง รู้อยู่ที่ความคิด กำหนดรู้จิตจนกว่าจิตจะสงบละเอียดลงไป ผ่านอุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ ซึ่งเป็นสมาธิขั้นละเอียด เมื่อจิตเข้าไปถึงอัปปนาสมาธิ ถ้าว่าโดยสมาธิก็เรียกอัปปนาสมาธิ ว่าโดยจิตก็เรียกอัปปนาจิต ว่าโดยฌานเรียกอัปปนาฌาน บางท่านเรียกว่าจิตอยู่ในฌานที่สี่ นักภาวนาควรจะกำหนดหมายรู้ไว้ว่า เมื่อบริกรรมภาวนา จิตดื่มรสปิติและความสุขอย่างเต็มที่ หรือในขณะที่จิตอยู่ในปิติและความสุข จิตอาจจะหยุดบริกรรมภาวนา แต่ไปรู้อยู่ที่ลมหายใจ ก็ปล่อยให้จิตรู้อยู่ที่ลมหายใจ ไม่ต้องไปนึกถึงบริกรรมภาวนาอีก ในตอนนี้ นักปฏิบัติควรจะตั้งใจสังเกตดูให้ดี เมื่อจิตดูลมหายใจในบางขณะ จะรู้สึกว่าหายใจแรงขึ้น หรือเร็วถี่ขึ้น จะมีลักษณะคล้ายๆกับหอบ ด้วยความเหน็ดเหนื่อย ฉะนั้นก็ให้กำหนดรู้เฉยอยู่ อย่าไปเอะใจ หรือตกใจใดๆทั้งสิ้น เมื่อบางครั้งลมหายใจอาจจะละเอียดลงไป แผ่วเบาลงทุกที ก็ให้กำหนดรู้ลมหายใจอยู่อย่างนั้น บางท่านยังไม่ชำนาญในการภาวนา เมื่อลมหายใจแรงขึ้นหรือถี่ขึ้น หรือลมหายใจละเอียดลง ทำท่าจะหายขาด เกิดตกใจไปฝืนอาการเช่นนั้น จะไประงับอาการอย่างนั้น ถ้าจิตกำลังจะเข้าสู่อัปปนาสมาธิ บางทีเมื่อเราไปฝืน มันก็จะถอนทันที เมื่อถอนทันทีแล้ว รู้สึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าจิตกำลังจะดิ่งลงสู่อัปปนาสมาธิแล้ว ในบางครั้งเราไปฝืนไปขัดขวางมัน เป็นการขัดใจมัน แล้วเราจะรู้สึกอึดอัด คล้ายๆกับใจจะขาด นี่ถ้าหากว่าเราไปฝืนมัน มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทั้งลมหายใจแรง ลมหายใจแผ่วเบา ก็ให้กำหนดรู้จิตของตัวเองอยู่เสมอ เพราะอาการทั้งหลายเหล่านั้น เป็นอาการที่จิตเขาแสดงออกเอง เมื่อเรากำหนดรู้อยู่ทั้งสองอย่าง จิตจะค่อยสงบละเอียดลงไปในที่สุด ลมหายใจทำท่าจะหายไป พร้อมๆกันนั้น ร่างกายก็ทำท่าจะหายไปด้วย ถ้าหากท่านผู้ที่ยังไม่ต้องการให้จิตสงบ ลงเป็นอัปปนาสมาธิจนตัวหาย ลมหายใจขาดไป ให้นึกว่ากายยังอยู่ ลมหายใจยังอยู่ แล้วความหยาบของจิตก็จะบังเกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตากำหนดจิตบริกรรมภาวนา หรือดูลมหายใจใหม่อีก อาการเช่นนี้ไม่ควรทำ แม้ว่าลมหายใจจะหายขาดไป ร่างกายจะหายไปก็ตาม ปล่อยให้มันเป็นไป อย่าไปขัดขวาง เมื่อเราปล่อยให้เป็นไปเช่นนั้น ความเบาบางในความรู้สึก ว่ามีกายทำท่าจะหายขาดไป บางทีตัววิจิกิจฉามันวิ่งเข้ามาพัน แล้วมันก็เกิดมีปัญหาขึ้นมาว่า เมื่อกายหายไปแล้ว ลมหายใจหายไปแล้ว จิตมันจะไปอยู่ที่ไหน นี่ปัญหานี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับนักปฏิบัติบ่อยๆ เมื่อปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้ ให้จับตัวผู้ที่ว่า เมื่อกายหายไปแล้ว ลมหายใจหายไปแล้ว จิตมันจะไปอยู่ที่ไหน จับตัวผู้นั้น ตัวผู้ที่ถามนั่นแหละ เราอาจจะนึกหาคำตอบขึ้นมาได้ว่า กายหายไป ลมหายใจหายไป จิตมันก็อยู่ที่จิตนั่นเอง เมื่อเรามีสติ รู้ทันอยู่อย่างนี้ สมาธิของเราจะไม่ถอน แล้วจิตจะบ่ายหน้า เข้าสู่ความสงบละเอียด ลงไปถึงอัปปนาสมาธิ ทีนี้เมื่อจิตสงบลงไปเป็นสมาธิขั้นอัปปนาสมาธิ เมื่อสมาธิอันนี้เป็นสมาธิในฌาน จิตจะไปสงบนิ่ง ว่าง สว่างอยู่เฉยๆ ความรู้ไม่มี มีแต่ตัวรู้ปรากฏเด่นชัดอยู่เท่านั้น แม้แต่กายก็ไม่ปรากฏ ลมหายใจไม่มี มีแต่ตัวรู้ ความรู้ไม่มี ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น นักปฏิบัติทั้งหลายเคยพิจารณาดูบ้างหรือเปล่า ที่จิตบรรลุถึงอัปปนาสมาธิ หรืออยู่ในฌาน อัปปนาสมาธิ อัปปนาฌาน ในขณะนั้นร่างกายตน ตัวไม่ปรากฏแล้ว มีแต่จิตดวงเดียว จึงยังเหลืออยู่แต่ตัวรู้ ตัวรู้ตัวนี้คือพุทธผู้รู้ พุทธผู้ตื่น พุทธผู้เบิกบาน รู้กับความรู้มันต่างกัน จิตที่รู้อยู่เฉยๆ ประกอบด้วยความสว่างไสวเบ่งบานเต็มที่ อันนี้จิตพุทธะคือจิตรู้ จิตผู้รู้ แต่ไม่มีความรู้ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะจิตมันไม่มีกาย เมื่อกายไม่มี ความรู้มันก็ไม่มี เพราะความรู้อันใดที่เป็นสมมุติบัญญัติ มันจะมีได้ก็เพราะมีกายปรากฏอยู่เท่านั้น เมื่อกายไม่ปรากฏอยู่ จิตไม่สัมพันธ์กับร่างกาย คือไม่สัมพันธ์กับรูป มันละทิ้งตัดขาดจากกันไปแล้ว จิตไม่มีเครื่องมือ มันก็ไม่มีความคิดอ่าน คือไม่มีความรู้นั่นเอง เราตั้งใจคิดได้ เพราะเรามีกาย เราตั้งใจรู้ได้ เพราะเรามีกาย ในเมื่อเราไม่มีกาย เราตั้งใจคิดไม่ได้ ตั้งใจรู้ไม่ได้ เพราะอาการแห่งความคิดและความรู้ มันเกิดจากประสาทสมอง ซึ่งเป็นเรื่องของกาย เมื่อจิตทิ้งกายไปแล้ว เขาก็ไม่มีเครื่องมือเครื่องใช้ ก็ได้แต่นิ่งเฉยอยู่เท่านั้น และนิ่งรู้อยู่ในจุดเดียว ไม่มีความรู้อันใดปรากฏขึ้น ในลักษณะอย่างนี้ เรียกว่าจิตอยู่ในฌาน จิตอยู่ในฌานรู้ในสิ่งเดียว คือรู้ในจิตบ้าง รู้ในดวงกสิณที่เพ่งบ้าง เช่นบางท่านอาจจะเพ่งดูโครงกระดูก เมื่อจิตรู้นิมิตเป็นโครงกระดูกขึ้นมา รู้นิ่งอยู่ในโครงกระดูกเพียงอย่างเดียว อันนี้เรียกว่าจิตรู้อยู่เฉยๆ ที่ว่าไม่มีความรู้ เพราะในขณะนั้นจิตรู้แล้ว จิตไม่บอกว่านี่คือโครงกระดูก สักแต่ว่ารู้เฉยอยู่เท่านั้น ถ้าหากจิตไม่มีสิ่งรู้ เพียงแต่รู้อยู่ที่จิตสว่างไสวอยู่ จิตก็ไม่มีความรู้ และรู้สักแต่ว่ารู้ ไม่มีความรู้ว่าจิตสงบนิ่งแล้ว จิตสว่างแล้ว จิตเบิกบานแล้ว ความรู้อันนี้ไม่มี เพราะไม่มีมันสมอง ไม่มีประสาทสั่งการ ไม่มีประสาทที่จะช่วยให้จิตมีความคิด นี่คือธรรมชาติจิตแท้ จิตดั้งเดิม เป็นอย่างนี้ อันนี้เรียกว่าจิตอยู่ในอารามณูปนิชฌาน มักจะเกิดขึ้นกับนักภาวนาที่เพ่งกสิณบ้าง เกิดกับนักภาวนาที่บริกรรมภาวนาบ้าง เมื่อจิตสงบลงไปอย่างนี้ เรียกว่าจิตสมถะ อัปปนาสมาธิ เมื่อจิตไม่มีความรู้ น่าน้อยใจไหม น่าเสียใจไหม อย่าไปเสียใจ เมื่อจิตอยู่ในฌาน ฝึกอบรมมากๆเข้า เข้าออกฌานจนชำนิชำนาญ เป็นวสี มีความคล่องตัวต่อการเข้าสมาธิ ต่อการออกสมาธิ สามารถที่จะกำหนดจิตให้อยู่ในฌานขั้นใด หรือให้ไต่ไปตามลำดับของฌาน โดยอาศัยความชำนิชำนาญในการเข้าออกสมาธิ ในการเข้าฌาน แม้จิตจะไม่มีความรู้ จิตก็ย่อมมีปัญญาที่จะรู้ขึ้นมาได้ รู้ได้อย่างไร รู้ได้ว่านี่จิตสงบเป็นสมาธิ นี่จิตอยู่ในสมาธิขั้นคณิกะ นี่จิตอยู่ในสมาธิขั้นอุปจาระ นี่จิตอยู่ในสมาธิขั้นอัปปนา นี่จิตอยู่ในฌานที่หนึ่ง นี่จิตอยู่ในฌานที่สอง นี่จิตอยู่ในฌานที่สาม นี่จิตอยู่ในฌานที่สี่ นี่จิตได้ทอดทิ้งกายไปแล้ว ยังเหลือแต่จิตผู้รู้ดวงเดียว เมื่อนักภาวนาได้ความรู้ขึ้นมาอย่างนี้ ท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย ท่านยังตำหนิว่านักสมถกรรมฐานโง่อยู่อีกหรือ ความที่จิตสงบนิ่งเป็นสมาธิ เป็นสมถะ ความรู้ว่านี่เป็นสมาธิ นี่คือฌาน เป็นวิปัสสนา รู้แจ้งแทงตลอดหายสงสัย ยกตัวอย่าง เมื่อท่านยังไม่สามารถทำจิตให้สงบ เป็นสมาธิดังที่กล่าวแล้วได้ ท่านก็ยังจะต้องสงสัยอยู่นั่นแหละว่า สมาธิคืออะไร ฌานคืออะไร ญาณคืออะไร ในเมื่อจิตของท่านเป็นดังที่กล่าวมาแล้วนี้ ท่านก็รู้ทันทีว่า นี่คือสมาธิ นี่คือฌาน นี่คือญาณ ท่านอาจจะไม่รู้ขั้นตอนของฌานนั้นๆก็ตามที แต่ว่าจิตของท่านเข้าไปอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ชื่อว่าท่านได้สมาธิ เมื่อท่านฝึกหัดจนคล่องตัว จนชำนิชำนาญ จนสามารถที่จะกำหนดเข้าสมาธิ ออกสมาธิได้ ตามที่ท่านต้องการ ได้ชื่อว่าท่านเป็นผู้ได้สมาธิขั้นสมถะ และได้ความรู้ขั้นวิปัสสนาอ่อนๆขึ้นมา คือรู้ว่าสมาธิคืออะไรนั่นเอง ทำไมท่านจะไปตำหนิว่านักภาวนาขั้นสมถะโง่ อย่าเข้าใจผิด จะโง่ได้อย่างไร เพราะเมื่อจิตเขาผ่านสมาธิ ผ่านฌานอย่างชำนิชำนาญจนคล่องตัว เขาก็สามารถจะหายสงสัยในเรื่องสมาธิ ในเรื่องฌาน ความรู้แจ้งเห็นจริงจนหายสงสัยนั่นแหละ เราจะเรียกว่าวิปัสสนาก็ไม่ผิด เพราะวิปัสสนาแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริง ท่านนักปฏิบัติอย่าพึงเข้าใจว่า ถ้าท่านทำจิตให้สงบนิ่ง สว่างลงไปแล้ว ไปถือว่าความสว่างนั้นเป็นวิปัสสนา ความเห็นแจ้ง ไม่ใช่อย่างนั้น วิปัสสนาความรู้แจ้งเห็นจริง หมายถึงความรู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งที่มีปรากฏขึ้นในจิตของท่าน ดังที่จิตได้ผ่านสมาธิมาตามขั้นตอน นักภาวนาทั้งหลาย เราไปติดกันอยู่เพียงแค่ว่า บริกรรมภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ แล้วจิตยังไม่ได้วิตกวิจาร เพียงแต่พุทโธ พุทโธ จิตยังไม่รู้บริกรรมภาวนาเอง พอรู้สึกว่ามีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไป จิตก็กระโดดวูบลงไป นิ่ง ว่าง สว่าง เสร็จแล้ว ก็เข้าใจว่าตัวได้สมาธิ ไปพอใจเพียงเท่านั้น สมาธิที่เราได้มันต้องดำเนินไปตามขั้นตอน สมาธิมีวิตกวิจารปิติสุข เอกคตา เราสามารถกำหนดระยะจิตที่ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นสมาธิ สู่ฌาน ตามขั้นตอนได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน พุทโธ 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 แล้วจิตกระโดดวูบลงไป สงบ นิ่ง ว่าง สว่างขึ้นมา อันนั้นจิตเริ่มจะได้วิตกวิจาร แต่ว่าสติยังอ่อน ประคองจิต อันนี้พึงเข้าใจเถิดว่า สมาธิแบบนี้เรียกว่าสมาธิขั้นบุพนิมิต และเราก็ไปติดใจอยู่เพียงว่า ภาวนาจิตสงบวูบลงไปนิ่ง ไม่รู้เลยว่า จิตที่ดื่มรสปิติและความสุขเป็นอย่างไร มันข้ามขั้น เมื่อมันข้ามขั้นขึ้นไปเช่นนั้น จิตก็ได้แต่วิตกวิจารโดยความตั้งใจ ยังไม่ได้วิตกวิจารโดยความเป็นเอง ซึ่งเป็นองค์แห่งฌาน พอกำลังจะได้วิตกวิจาร จิตปล่อยวางบริกรรมภาวนา กระโดดปุ๊บ นิ่งว่างสว่างไปเลย ข้ามขั้นไปอยู่โน่น อุเบกขากับเอกคตา รู้แต่ว่าจิตสงบนิ่งมันเป็นอย่างนี้เท่านั้น แต่ไม่รู้องค์ฌานที่ละเอียดละออ ดังที่กล่าวมาแล้วในเบื้องต้น แต่จะด้วยประการใดก็ตาม นักภาวนาที่สามารถทำจิตให้กระโดดนิ่งว่างปุ๊บลงไปได้ ก็นับว่าเป็นการดี แต่มาภายหลัง เมื่อจิตของท่านมีสติสัมปชัญญะดีขึ้น เมื่อภาวนาแล้ว จิตกำลังจะได้วิตกวิจาร หรือไปอยู่ตรงวิตกวิจาร ไม่สงบกระโดดวูบลงไป ท่านก็จะเข้าใจว่าภูมิจิตมันเสื่อม เพราะมันไม่กระโดดไปอย่างเก่า แต่แท้ที่จริงแล้ว จิตมันกำลังเริ่มจะมีวิตกวิจาร และมันยังไม่ทิ้งวิตกวิจาร มันจะค่อยสงบลงไปให้ปรากฏว่า มีกายเบา จิตเบา กายสงบ จิตสงบ ดำเนินไปตามขั้นตอน ตามระยะแห่งฌานขั้นนั้นๆ เมื่อจิตของท่านถอนออกมาจากสมาธิขั้นนี้เมื่อใด พอรู้สึกว่ามีกายปรากฏขึ้น อย่าเพิ่งด่วนผลีผลามออกจากที่นั่งสมาธิทันที ธรรมชาติของจิตเมื่อมีกายปรากฏขึ้นมา ความคิดจะเกิดขึ้นทันที เพราะจิตกับกายซึ่งแยกกันไปตั้งแต่ก่อน ได้กลับมามีความสัมพันธ์กันอีก เมื่อความคิดเกิดขึ้นมาในขั้นนี้ ท่านรีบให้มีสติตามรู้ความคิดทันที ถ้าสามารถกำหนดตามความคิดตามอารมณ์จิตไป จนกระทั่งจิตมีวิตกวิจาร มีปิติ มีความสุข และมีความเป็นหนึ่งอีกได้ยิ่งดี ถ้าหากว่าท่านมีสติกำหนดตามความรู้ความคิดของท่านไป ถ้าจิตท่านคิดเอง สติรู้อยู่พร้อมเอง ท่านก็ได้องค์ฌานที่หนึ่งและที่สอง คือวิตกกับวิจาร เมื่อจิตมีวิตกกับวิจารเป็นทุนอยู่แล้ว ปิติและความสุขจะไม่เกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้ เมื่อปิติและความสุขบังเกิดขึ้นแล้ว ความเป็นหนึ่งคือความสงบจิต ท่านปล่อยวางอารมณ์ มีแต่จิตสงบ นิ่ง ว่าง อยู่อย่างเดียว จะไม่เกิดขึ้นเป็นไปไม่ได้ ผู้ภาวนาที่ว่าจิตมันได้แต่สมถะ ไปนิ่งอยู่เฉยๆ แล้วไม่เกิดความรู้ เพราะในเมื่อจิตถอนออกจากสมาธิแล้ว มาปรากฏว่ามีกาย ท่านไม่ได้กำหนดจิตให้มีสติตามรู้ความคิดของท่านไป ปล่อยโอกาสทองให้มันล่วงเลยไป เพราะไปมัวดีใจว่า เราได้สมาธิก็พอแล้ว ดังนั้นเพื่อให้ภูมิจิตภูมิใจของท่าน ก้าวหน้าในทางภาวนา เมื่อความคิดเกิดขึ้น หลังจากจิตถอนจากสมาธิ อย่าละโอกาส กำหนดสติตามรู้ไปทันที แต่บางท่าน เมื่อจิตถอนออกจากสมาธิมาแล้ว จิตมันไม่คิด ท่านอาจารย์ใหญ่สิงห์ท่านสอนให้พิจารณา พิจารณาอะไร พิจารณาคือลำดับข้อปฏิบัติ ที่เราเริ่มปฏิบัติมาตั้งแต่เบื้องต้น ตั้งแต่เราได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ได้ไหว้พระสวดมนต์ ได้แผ่เมตตา ได้กำหนดจิตบริกรรมภาวนา เอาอะไรเป็นอารมณ์ เมื่อบริกรรมภาวนาไปแล้วอะไรเกิดขึ้น จิตมีวิตกวิจารปิติสุข มีเอกคตา สงบลงเป็นสมาธิ นึกตามความเป็นของจิต ย้อนกลับไปกลับมาพอสมควรแล้ว จึงกำหนดจิตนึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ แล้วก็ออกจากสมาธิ นักภาวนาเมื่อบริกรรมภาวนาก็ดี หรือตามกำหนดรู้อารมณ์จิต จนกระทั่งจิตสงบลงเป็นหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าเอกคตา หรือสงบละเอียดจนกระทั่งเหลือแต่ตัวรู้ตื่นเบิกบานนิ่งเฉยอยู่ก็ตาม ท่านอาจารย์ใหญ่สิงห์ ท่านว่าจิตรวมลงสู่อริยมรรคในขั้นต้น ในตำราแห่งการภาวนา ในพระไตรสรณคมย่อ ท่านอาจารย์สิงห์ท่านได้แนะนำไว้อย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบริกรรมภาวนา จะเห็นนะครับว่าการภาวนาไม่ใช่เรื่องของผู้วิเศษ แต่เป็นหนทางธรรมดาที่คนธรรมดาก็ปฏิบัติได้ แค่เริ่มด้วยความเข้าใจ และค่อยๆวางใจให้ถูกทาง เมื่อเราหยุดบังคับจิต แล้วภาวนาด้วยความรู้สึกเบาสบาย เวลาที่จิตนิ่งไม่มีความคิดมากวน ปัญญาหรือความรู้แจ้งก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นมาเอง ไม่ใช่ความรู้จากการอ่านหนังสือแต่เป็นความเข้าใจที่รู้เองจากใจที่สงบ ลองคิดตามดูนะครับ เหมือนน้ำในบ่อที่ใสมากๆ พอไม่มีคลื่นไม่มีตะกอน เราก็มองเห็นก้นบ่อได้ชัดเจน ใจของเราก็เช่นเดียวกันครับ คำภาวนาไม่ใช่ตัวสำคัญที่สุด จะใช้คำไหนก็ได้ สิ่งสำคัญคือสติ ให้รู้ตัวขณะภาวนา กับความไม่เร่งร้อนที่ไปกดดันใจให้สงบ เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ เรารดทุกวันทุกวันด้วยใจเย็นๆ เดี๋ยวมันก็โตเองไม่ต้องเร่งครับ